สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ 31 ตุลาคมนะคะ จัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วทักมาก่อนเที่ยง เอ้ยก่อนบ่ายโมงก็ได้นะคะ แม่ค้าแพ็คจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้ ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วทั้งหมดนะคะ รากทะลุทะลวงกระถางหมดแล้ว ลูกค้าไปอัพขึ้นไซส์ 6 ไซส์ 8 เอาได้เลยนะคะ แล้วก็ ไม้อยู่กระถาง 4 นิ้ว อัพ 6 อัพ 8 เอาได้เลยลูกค้า แล้วก็วันนี้ค่าส่งเหมือนเดิมจะโอนเหมาเหมา 40 บาท ปลายทางเหมาเหมา 60 บาท ขั้นต่ำแม่ค้าขอสัก 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใด CF 6 ต้นขึ้นไป 6 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางนะจ๊ะ นะคะ 6 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทาง ไม่ถึง 6 นะคะ ขั้นต่ำขอ 3 ต้น ค่าส่งโอนเหมาเหมา 40 ปลายทางเหมาเหมา 60 บาท ถูกใจต้นไหนอะไรยังไงจดชื่อบอนแล้วก็โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ ใครมีเฟซสั่งทาง inbox ได้เลย ใครมีไลน์ก็พิมพ์สั่งทางไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะคะ ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้าได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้า สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปดูบอนสีเดี๋ยวแม่ค้าพาแวะไปดูใบกัมปูก่อน นะคะ ใบกัมปูยังมีของอยู่นะ สั่งได้นะ ตอนนี้สั่งได้ หมดล็อตนี้ก็จะต้องขาดแล้วแหละ เพราะว่ายังหาให้ไม่ได้เลยนะคะ ใบกัมปูของแม่ค้าเป็นใบล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลเนี่ยจะแพ็คเป็นถุงละ 1 กิโลให้แบบนี้ทั้งหมด 5 ถุง นะคะ อันนี้มันจะมีความชื้นหน่อยๆนะคะ อยู่ในถุงจะไม่เปียกไม่หยดกำคือน้ำไม่หยดแน่นอน เป็นแค่ความชื้นประมาณนี้ เนี่ยชื้นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่เห็นนี่แม่ค้าเทไว้หลายวันแล้วมันก็จะแห้งเห็นไหมเห็นเป็นใบล้วนๆนะคะ กรีดออกมาจากถุงก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลนะ มีถุงละ 1 กิโลแบบนี้ทั้งหมด 5 ถุง 1 กล่อง 5 กิโลโอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 170 บาทต่อ 5 กิโลนะคะ ปลายทางรับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาท นะคะ โอนถ้ารับ 10 กิโลก็จะไปเป็น 2 กล่องก็คือ 130 บวก 130 เท่ากับ 260 คือโอนก็คือรับกี่กล่องคูณไปได้เลย ลูกค้ามันกล่องละ 130 ตายตัวเลย ลูกค้าจะรับ 4 กล่อง 5 กล่อง 10 กล่องก็เป็นราคานี้กล่องละ 130 นะคะ ส่วนปลายทางก็กล่องละ 170 บาทต่อ 5 กิโล ถ้าปลายทางรับ 10 กิโลนะคะ ก็จะแพ็คเป็นกล่องละ 10 กิโลให้ ก็จะอยู่ที่ 300 บาทนะคะสำหรับปลายทางนะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ สั่งได้เลยนะคะ สารตั้งต้นของการเลี้ยงบอนสีเลี้ยงบอนสียังไงทำไมสวยจังทำไมโตจังอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ เขาชอบ เพราะว่ามันเป็นบอนสีเนี่ยมันชอบแบบอากาศร้อนชื้น ด้านล่างเขาต้องชื้นตลอดเวลา ถ้าเราไปใช้ดินล้วนๆตั้งแต่ต้น ดินกับความชื้นมันอยู่ด้วยกันมันก็เท่ากับขี้เลน มันก็จะแน่น มันก็จะเหนียวนะคะ กลายเป็นดินเหนียว รากมันก็เดินไม่ได้ ทะลุทะลวงไม่ได้ เพราะรากหาสารอาหารไม่ได้ ไม้มันก็ไม่โต มันส่งอาหารมายังหัวไม่ได้ มันก็ไม่ผลิใบใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เป็นใบก้ามปู เพราะใบก้ามปูเนี่ย เวลามันโดนความชื้นมากๆมากๆมากๆในระยะเวลา 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน เขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินอยู่ดีนะคะ ระหว่างการที่จะรอเขาย่อยสลาย รากมันก็จะเดินเจริญเติบโตได้ดี รากมันยังหาสารอาหารอยู่ มันวิ่งหาสารอาหารอยู่นะคะ มันก็จะทำให้ไม้โตกว่านะคะ ลองเลี้ยงดูได้นะคะ ลองเลี้ยงดูได้ เปรียบเทียบได้เลย เราไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แม่ค้าพูดก็ได้นะคะ เราไปลองดูก็ได้ว่ากระถางเนี้ยเทียบเลย อันนี้ใช้ใบก้ามปูปลูก เทียบเนี้ยใช้ดินท้องไร่ท้องนาปลูก เลี้ยงเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างสภาพดินฟ้าอากาศความชื้นอยู่ใต้สแลน แล้วก็ดูความเจริญเติบโตว่าอันไหนมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะคะ ของแบบนี้ต้องลอง พอแม่ค้าลองมาแล้วก็เลยมาแนะนำในฉบับของแม่ค้านะ แต่ถ้าท่านอื่นมีวิธีการอื่นก็ลองวิธีอื่นของลูกค้าได้นะคะ เลี้ยงบอนสีมันไม่มีผิดไม่มีถูก แค่เราแนะนำว่าอะไรที่เราลองแล้วมันดีเราก็บอกต่อนะคะ เราก็แนะนำได้ในสิ่งที่เรารู้นะ แต่ถ้าอันไหนเราไม่รู้ก็คือจะแจ้งว่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวว่าถ้ายังไงเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ถ้าอันไหนไม่รู้เนาะ เนี่ยจ้ะถุงละ1กิโล แล้วก็มีตัวยาจำหน่ายด้วยนะคะ มีสตาร์เกิลจี อันนี้เป็นตัวกำจัดเพลี้ยและแมลงในดิน เพลี้ยมดแมลงในดินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไรแดงทุกอย่างเลยนะคะ โรยเอาไว้ที่กระถางนะคะ รดน้ำเช้าเย็นมันก็จะซึมลงไปเองนะคะ เอาไว้ป้องกันเพลี้ยและแมลงที่รบกวนในดิน ซองละ 45 บาท สตาร์เกิลจีนะคะ อีกตัวยาหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นยากันเชื้อรา อันนี้แม่ค้าแพ็คไว้ให้ซองละ 30 บาทนะคะ เพราะเขาไม่มีซองแบบนี้ขายเนาะ เขาไม่มีซองเล็กแบบนี้จำหน่าย แม่ค้าก็เลยมาตักแบ่งให้เป็นราคาย่อมเยาให้ 30 บาท ใช้ได้นานเลยนะคะ นี่จะมีวิธีการใช้ให้พร้อมกับช้อนตวงเนาะ1ช้อนตวงนะคะ ตัก1ช้อนพูนได้เลยผสมต่อน้ำ5ลิตรนะคะ ฉีดพรมรดทุกๆ 7-10 วันป้องกันเชื้อรานะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็จะมีน้ำค้างนะ น้ำค้างก็เป็น สาเหตุหนึ่งของการเกิดเชื้อราได้เหมือนกันนะคะ ก็เอาฉีดพรมรดป้องกันเอาไว้ได้ อันนี้ซองละ 30 อันนี้ซองละ 45 ซื้อคู่กับใบก้ามปูก็ได้ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่ม หรือจะซื้อคู่กับบอนสีก็ได้ ก็ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ สำหรับตัวยาสามารถสั่งซื้อกันได้ ไปดูบอนสีกันดีกว่าโปรเคลียร์ตู้วันนี้มีอะไรบ้าง CF 6 ต้นนะคะ 6 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางเลย ถ้าไม่ถึง 6 ขั้นต่ำขอ 3 ต้นนะจ๊ะ ค่าส่งเหมาเหมาโอน 40 ปลายทาง 60 บาทจ้ะ ไปดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ อันนี้มีชื่อว่ามณีเมฆขลา มณีเมฆขลาเป็นบอนกาบนะคะ ไม้ตัวเนี้ย ไปลุ้นเอานะลูกค้า ลุ้นเอานะลูกค้ามณีเมฆขลานะ มันแบบเป็นไม้ด่างยากอะ <laughs> เป็นไม้ด่างยากแต่ว่าก็เลือกตัวที่มันสะกิดด่างมาให้แล้วนะคะมณีเมฆขลาเนี่ยเห็นปะ ขึ้นใบมานิดนึง เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นใบมานิดนึง ไปลุ้นเอาลูกค้าตอนมันแก่ ตอนมันเริ่มมีหัวเนาะ เผื่อมันจะด่างขึ้นมานะคะมณีเมฆขลาให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ 50 บาทมีแค่ 3 ต้น ไม้บางอย่างมันมีจำนวนจำกัดนะคะ อาจจะมีแค่ 3 ต้นหรือ 6 ต้นเนาะ ถ้าหมดแล้วแม่ค้าขออภัยด้วยถ้าลูกค้าไม่ทันนะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้ากันไว้ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาให้เรื่อยๆนะคะ โปรโมชั่นเยอะเลยช่องของแม่ค้า ยังไงนะคะ ก็ฝากรบกวนติดตามกันไว้ด้วย เอาไว้ดูไม้เพลินๆก็ได้ แต่ถ้าคลิปไหนบังเอิญมีไม้ถูกใจ ก็สามารถ CF แบ่งปันกันได้นะคะ อันนี้มณีเมฆขลามีแค่ 3 ต้น 50 บาท ด้านหลังตรงนี้เป็นขุนรัตนาวุฒิจ้า เป็นไม้กัดสีโตขึ้นสวยแท้แน่นอน 100% นี่เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว เอาไป 50 บาทลูกค้า ไม้อะไปอัพขึ้นกระถาง 6 ปุ๊บดูใหญ่เลยนะ ไม้กระถาง 4 นิ้วของแม่ค้าคือพุ่งหมดแล้วรากทะลุทะลวงหมดแล้วทุกต้นนะลูกค้า เนี่ยทะลุทะลวงหมดแล้ว คือไปอัพไซส์กระถางมันก็ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าตราบใดถ้าเราเอาไปแล้วเราไม่อัพไซส์กระถาง มันอยู่แบบนี้เขาก็จะอยู่แบบนี้ มันจะไม่โตไปกว่านี้นะคะ ไปอัพไซส์กระถางเอา เขาจะโตขึ้นใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์ขออยู่ที่ต้นละ ขออยู่ 70 บาทนะคะ 70 บาท มี 6 ต้นนะคะ คัดติดด่างมาให้แล้วทั้งหมดนะคะ ดารานพรัตน์จ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ เป็นทองสยาม ทองสยามมีแค่ 3 ต้นนะติดด่างมาหมดแล้วลูกค้า ติดด่างมาหมดแล้วนะ ทองสยามขออยู่ที่ต้นละ เอาไป 70 บาทแล้วกันลูกค้า 70 บาทมีแค่ 3 ต้นนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็ขยับมาตรงนี้ อันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะ เป็นไม้เก่า ไม้โบราณ โตขึ้นสวยแน่นะคะ สวยแน่นอน เป็นไม้กัดสีนะคะ เลี้ยงยังไงยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะ ไม่ต้องรอมาลุ้นด่างหรือป้าย โตมากัดลวดลายขึ้นลวดลายสวยเลย เอาไปต้นละ 50 บาท เรืองพระนารายณ์นะคะ เอาไปเลี้ยงไปทำเป็นฟอร์มกอกันได้เลย ขยับมาทางด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่ามณีมรกตติดด่างแล้วทุกต้นนะ คัดติดด่างขาวด่างชมพูมาทุกต้นเลย มี 6 ต้นนะคะมณีมรกตเอาไป 60 บาท ไม้วันนี้หลักสิบทุกต้นเลยลูกค้า หลักสิบทุกต้น CF 6 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทาง ถ้าไม่ถึง 6 ขั้นต่ำขอ 3 ต้นขึ้นไป ค่าส่งเหมาเหมาโอน 40 ปลายทาง 60 บาทเท่านั้นจ้า ขยับมาตรงนี้มีชื่อว่าม่วงมหาการ ม่วงมหาการยิ่งโตยิ่งสวยนะ เห็นลายตรงนี้ไหม เด็กๆลายเขาจะยังไม่ลอย เม็ดเขาจะยังไม่ลอย เป็นเม็ดใหญ่จะออกเป็นสีชมพูเข้ม ชมพูสะท้อนแสงนะคะ ม่วงมหาการโตขึ้นพื้นใบเขาจะสีอ่อนลง ลายของเม็ดเขาจะลอยเด่นขึ้นมา แล้วก็เป็นกระดูกสีดำ ม่วงมหาการนะคะ เอาไป 50 บาท มี 6 ต้น ขยับมาด้านหลังตรงนี้เป็นอึ่งสยามแผลง เป็นตัวแผลงทั้งหมดนะคะ ตัวแผลงทั้งหมดเลย อึ่งสยามแผลงแม่ค้ามีอยู่ 6 ต้นเท่านั้น ขออยู่ที่ต้นละ 70 บาท ขออยู่ที่ต้นละ 70 บาทนะคะ อึ่งสยามแผลงจ้ะ ด้านหลังตรงนี้มีอยู่แค่ 3 ต้นเอง ชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะ ไปอัพขึ้นกระถาง 6 ก็ดูใหญ่แล้วลูกค้ารากมันทะลุหมดแล้ว มี 3 ต้นติดด่างมาแล้วทั้ง 3 ต้นนะคะ เมืองเกาะเกร็ดขออยู่ที่ 60 บาทนะ มี 3 ต้น มาทางด้านนี้จ้าไม้ป้ายสวยๆเลย มีชื่อว่ามหาชัย มหาชัยมี 6 ต้นนะคะ ขออยู่ที่ 60 บาทจ้า ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงชายชล ชายชลมี 9 ต้นสุดท้ายอ่ะหมดรุ่นแล้วลูกค้า ป้ายแดงๆแบบนี้เลย ไปอัพขึ้นไซส์กระถาง 6 นิ้วได้เลยนะคะ ป้ายแดงสวยๆเลย ต้นละ 60 บาทนะ มีด้วยกันทั้งหมดแค่ 9 ต้นจ้า รุ่นนี้หมดแล้วนะ ขยับมาตรงนี้อีกหน่อยนึงเป็นบอนใบกลมๆนะคะ ชื่อว่าทาราเอราวัณ ทาราเอราวัณใบกลมหน้าเปิดๆด่างๆแบบนี้เลย ขออยู่ที่ 70 บาทนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ต้นจ้ะ สวยน่ารักมากนะคะ ต่อมาทางด้านนี้อันนี้มี 6 ต้น มีอยู่ 6 ต้นชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ เพชรติวานนท์เป็นตัวแผลงนะ ปกติพื้นเขาจะแดงเข้ม แดงเข้ม แดงเข้ม แล้วก็ป้ายแดง อันนี้เขาจะมีแซมด่างๆติดด่างมางี้ด้วยทั้งด่างทั้งป้าย เพชรติวานนท์ตัวแผลงนะคะ อันนี้แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ 90 บาท 90 บาทนะคะ มันเปิดหลายมิติหลายเฉดเลยล่ะ ทั้งด่างทั้งป้ายอะนะคะ เอาไปเลี้ยงไปลุ้นดูได้เลย ให้ 90 บาทมี 6 ต้น เพชรติวานนท์แผลง ด้านหลังตรงนี้ไม้เหลืองนะคะ ชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์ มีอยู่ 6 ต้นลูกค้าเอาไปที่ 60 บาทนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์จ้ะ ขยับมาตรงนี้อีกหน่อยนึงนะคะ ชื่อว่าสีคุณปลื้ม เป็นไม้ป้ายน้ำตาลนะคะ ไม้ป้ายน้ำตาล ป้ายมาแล้วทุกต้น หน้าเปิดสวยทุกต้นเลย สีคุณปลื้ม มีอยู่ 6 ต้น เอาไปต้นละ 60 บาทจ้า ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะ เป็นโวเคโนนะ โวเคโนนะคะ เขาจะกรีดมาแบบเนี้ย มันยังไม่ด่างนะคะ แต่ไปเลี้ยงไปลุ้นเอาลูกค้า ใบแดงๆ เงาๆ สวยๆเลย โวเคโนนะคะ ให้ไปที่ 40 บาทละกันนะคะ โวเคโนมีสักประมาณ 10 ต้นได้นะ 40 บาทนะคะ โวเคโน แล้วก็ตรงนี้เป็นดาริกานะคะ ดาริกาเอาไป 60 บาทนะคะ มี 3 ต้น ติดด่างมาแล้วทั้ง 3 ต้นจ้ะ ขยับมาตรงนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่ารวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้ายิ่งโตขึ้นพื้นใบเขาจะเป็นสีแดง ใบหนาขึ้นใบสีแดงเข้มขึ้นลายกระดูกสีขาว รวยล้นฟ้ามี 6 ต้นนะคะ เอาไปต้นละ 50 บาทนะคะ ด้านหลังตรงนี้จากสายพระเนตร เป็นไม้กัดสีตัวเองไปเลี้ยงแล้วใจเย็นๆนะคะ ไป up size กระถางเลย รากมันทะลุหมดแล้ว รากมันทะลุหมดแล้ว ไป up size กระถางนะคะ แล้วเขาจะโตขึ้น จะขับสีกัดสีขึ้น ใบใหญ่ขึ้น โตไวขึ้นนะคะ สายพระเนตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 9 ต้น แม่ค้าให้ไปที่ต้นละ 70 บาทนะคะ สายพระเนตร เป็นไม้มีราคานะ โตขึ้นกัดสีเต็มแม็กอะเขาขายกัน 200-300 ได้เลยอะนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สายพระเนตร มี 9 ต้นนะ เอาไปต้นละ 70 บาทค่ะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะ ก็จะมีไม้ประมาณนี้เลย ลูกค้าอยากได้ต้นไหนจดชื่อบอนให้แม่ค้านะ ถ้าไม่มีชื่อบอนไม่รู้ชื่อบอนเราคุยกันต่อไม่ได้นะคะไอ้ต้นแดงๆป้ายแดงๆจุดแดงๆแบบเนี้ยไม่เอาลูกค้าขอเป็นจดชื่อให้แม่ค้าดีกว่า เราจะได้คุยกันได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะคะพอแม่ค้ารับออเดอร์คนเดียวตอบทั้งไลน์นะคะ ตอบทั้งไลน์บางทีลูกค้าก็โทรไลน์ด้วยโทรเบอร์ด้วยชนกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะนะคะ แค่มีชื่อบอนมาแล้วก็แจ้งได้เลยว่ารับต้นนี้ต้นนี้กี่ต้นอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะได้ทำการสรุปยอด แล้วก็แจ้งรอบส่งให้ลูกค้าอย่างชัดเจนเลย จัดส่งวันนี้ทุกบ้านนะคะ ไม้สดชื่นแต่งตึงดึงด่างแพ็คปุ๊บส่งปั๊บจ้ะถึงมือลูกค้าน่าจะประมาณวันศุกร์วันเสาร์โดยประมาณนะคะ ถ้าลูกค้าทางภาคใต้จะถึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นไม่ต้องกลัวบุบสลายแต่อย่างใดจ้ะ จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ถูกใจต้นไหนโทรหากันนะ 0805194988 ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ